ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับ ทุกคู่ทุกคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้นะครับเจ้าหน้าดีก็ มีเวลาว่างนะครับเนาะ ว่างช่วงบ่ายเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่วงนี้ก็ประมาณ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเจ้าหน้าดีก็จะมาลงแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผลงานรอบที่แล้วนะครับ ผลหวยลาวออก <coughs> ผลหวยลาวออกครับเสี้ยนนาดี เดี๋ยวสิโชว์ให้พี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้ง ในน้ำคุบไว้นะครับ <laughs> ล่มแห้งครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ หนึ่งเจ็ดสอง สี่สองศูนย์นะครับ หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สองศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขล่างออกสองสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขล่างออกสองสี่นะครับ ล่มจักหน่อยได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับบรรยากาศอยู่ทงไรทงหน้านะครับ หนึ่งเจ็ดสองสี่สองศูนย์นะครับเลขล่างออกสองสี่นะครับ ส่วนเซียนนาดีให้พี่น้องเฮ้ารอบที่แล้วนะครับเนาะ ครับเซียนนาดีก็ วิ่งลูดบนล่างนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เน้นที่ศูนย์เนาะครับเนาะกับมาอีหลีนะครับ เลขวิ่งนะครับฟันศูนย์หลุดศูนย์นะครับในในกลุ่มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาพี่น้อง เอฟ ซี ถูกไลท์นะครับรอบที่แล้วนะครับเนาะ ส่วนสุดจับคู่นะครับก็มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์หนึ่งศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ เข้าที่ศูนย์สองแต่ว่าเป็นตัวกลับได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับเข้าตัวกลับ ครับส่วนเลขสามตัวนะครับกับไม่เข้านะครับเลขสามตัวจับให้พี่น้องเข้า <coughs> ครับก็มาตามผลงานรอบใหม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบใหม่นะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอาเป็นเดือนใหม่เลยได้อพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนานะครับ ครับเซียนนาดีขออนุญาตเขียน สะก้อนเนาะครับเนาะเพราะว่า สถานที่นะครับ ของร่องเขียนนะครับ มันเตียงดูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> ครับวันที่หนึ่งนะครับ ครับตัวหน่อยว่าพี่น้อง เอฟ ซี ครับลาวพัฒนานะครับ แดดไล่เราเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับ บรรยากาศ ยามมื้อแลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่วงบ่ายสามนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ครับวิ่งลูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บนล่างอยู่แล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บนล่างนะครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับ สี่กับสองครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวิ่งลูดบนล่างที่สี่กับสองนะครับ พี่น้องที่เสี้ยนนาดีเบิ้งสูตรก่อนนะครับ วันนี้หาแนวเตียงไว้ครับร่มแห้งนะครับอากาศดี บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้อง เอฟ ซี ถึงสิมีแดดแต่ว่าก็อากาศดีนะครับร่มเย็นสบาย สี่สองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าสองนะครับ เอาชัดเจนเนาะครับเนาะ สี่สองห้าสอง หกสองนะครับ เจ็ดสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีทั้งเบิดอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี หกคู่นะครับ มีทั้งหมดหกคู่นะครับ บ่แม่นตัวร่องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้ลนะครับ สองสองกับสี่สี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับทั้งเบิดมีอยู่แปดคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็ สิเน้นให้พี่น้องเฮานะครับ ส่วน พี่น้อง สมาชิกอยู่ในกลุ่มนะครับเนาะเซียนนาดีก็ที่ฟันตัวรูดนะครับ ตัวรูดหางเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็จับคู่ให้พี่น้องเฮาในกลุ่มนะครับ ไม่เกินสองคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะฟันเน้นๆให้พี่น้องเฮานะครับ ครับพี่น้องที่สนใจเขากลุ่มนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ครับ add ไลน์เข้ามานะครับพี่น้องที่ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครับพี่น้องที่ ครับสิทธิประโยชน์นะครับ <coughs> ที่พี่น้องเฮาสิได้นะครับสิทธิประโยชน์นะครับ ที่พี่น้องเฮาสิได้ก็คือ ชุดฟันธงนะครับรัฐบาลไทยกับ ลาวพัฒนานะครับพี่น้องที่ สนใจเขาในกลุ่มนะครับเนาะ เอารอบนี้ก็ให้พี่น้องเฮานะครับโชคมันไปคือเก่านะครับ กับลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับพี่น้องที่ ถามว่ามั่นใจส่ำใดนะครับพี่น้องที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี มั่นใจคือเก่านะครับ ลาวพัฒนา ครับ รอบนี้ก็ ขอให้พี่น้องเฮานะครับ ทุกคู่ทุกคนนะครับพี่น้องที่โชคหมานไปนำกันเด้อลาวพัฒนานะครับ เอาเซียนนี่ขอขยับกล้องอีกจักหน่อยนะครับแดดส่อง ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับสถานที่บ่เหมาะปานใดนะครับแดดก็เริ่มส่องแล้วนะครับพี่น้องซี่ ครับวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับลาวพัฒนานะครับ เซียนนาดีนะครับวิ่งลูดบนล่างสี่กับสองนะครับ ครับจับคุยพี่น้องเฮ้านะครับสี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สองแล้วก็สอง สองกับสี่ สี่ครับพี่น้องซี่ ครับสนใจเขากลุ่มแอดไลน์เข้ามาศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้ามาใน บ้านของเซียนนาดีนะครับพี่น้องซี่ครับ รอบนี้ก็ เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก็ได้พี่น้องซี่เพราะว่า ครับจะไปตามรัฐบาลไทยโค้งสุดท้าย จะวิเคราะห์นะครับรัฐบาลไทยต่อนะครับพี่น้องซี่เพราะว่ามือเอื้อนเป็นมือวันหวยออกนะครับ ครับเซียนนาดีก็จะฟันธงลงในกลุ่ม เม็ดเดียวหางเดียวนะครับ กับสายวิ่งสายหลุดกับเลขวิ่งกับเม็ดเดียวหางเดียวคือกันนะครับแต่แยกบนแยกล่างนะครับ บนประมาณหนึ่งคู่นะครับล่างกับประมาณหนึ่งคู่นะครับพี่น้องซี่ อย่างละหนึ่งคู่นะครับเน้นๆให้พี่น้องเฮานะครับ ครับกับว่างหลายนะครับเนาะก็เราก็เชื่อดีก็บ่ได้ การันตีว่าเจ้าของเก่งนะครับเพียงแต่ว่า จับให้พี่น้องเฮาหน่อยคู่นะครับถ้ารุดก็คือรุดนะครับพี่น้องซี่ เข้าก็คือเข้านะครับ พี่น้องเฮาก็จะบ่ได้เปลืองงบนะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่นำ การลงทุนก็จะเฮาก็จะบ่ได้เปลืองงบต่างๆนะครับพี่น้องซี่ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับผิดพลาดประการใดที่เซียนนาดีเว้าไปก็ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ